นิทานเรื่องผจญภัยตกเบ็ดในนา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย ลุงเดชและป้าแสงเป็นคู่รักที่รักการตกเบ็ดเป็นชีวิตจิตใจ พวกเขามีหลานชายชื่อเมฆที่ชอบการผจญภัยและเรียนรู้จากธรรมชาติ วันหนึ่งลุงเดชบอกเมฆว่า เมฆวันนี้เราจะไปตกเบ็ดในนากัน เจ้าพร้อมที่จะไปผจญภัยหรือยัง เมฆตอบด้วยความตื่นเต้น ข้าพร้อมแล้วลุงเดชข้ารอวันนี้มานานแล้ว ทั้งสามคนเดินทางไปยังทุ่งนาในตอนเช้าตรู่ลุงเดชสอนเมฆเกี่ยวกับการใช้เบ็ดและวิธีหาที่ตกเบ็ดที่ดี จะต้องสังเกตน้ำและดูว่ามีปลาว่ายอยู่หรือไม่การตกเบ็ดต้องใช้ความอดทน เมฆฟังอย่างตั้งใจและเริ่มลองตกเบ็ดตามคำแนะนำของลุงเดชขณะที่พวกเขานั่งรอปลามากินเบ็ดป้าแสงก็นำอาหารและน้ำมาดูแลทุกคน การตกเบ็ดไม่ใช่แค่การจับปลาแต่มันคือการเรียนรู้ความอดทนและการสังเกตธรรมชาติ ลุงเดชอธิบาย เมฆรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นเบ็ดของเขากระตุก ลุงเดชข้าจับปลาได้แล้ว เมฆกล่าวด้วยความดีใจ ลุงเดชยิ้มและช่วยเมฆดึงปลาออกจากน้ำ เจ้าทำได้ดีมากเมฆ ข้าเห็นเจ้ามีความอดทนและสังเกตได้ดี หลังจากที่พวกเขาตกเบ็ดและจับปลาได้มากมายทุกคนกลับบ้านด้วยความรู้สึกภูมิใจและมีความสุขป้าแสงจัดเตรียมอาหารเย็นจากปลาที่จับได้และทุกคนในครอบครัวต่างร่วมกันรับประทานอาหารด้วยความสุข ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การเรียนรู้ความอดทนและการสังเกตจากธรรมชาติทำให้เรามีความสุขและความรู้สึกผูกพันกับครอบครัว